วันนี้มีแตงโมมาด้วยค่ะคนผิวผิวออกสีแทนนะคะ สวัสดีค่ะก็ไปชนตรงโหนกตรงแก้มค่ะแก้มยุยยุย สวัสดีค่ะพี่เอกกัลยาจากพี่กบภูสันนิสาค่ะเรียกอีหรือนาก็ได้จ้าบ้านพี่วีระมีวิวธรรมชาติให้ดูเยอะเลยนะคะมีต้นไม้อะไรดอกไม้สวยๆเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆไปทักทายที่บ้านพี่วีระได้นะคะได้เลิกงานแล้วส้มก็จะถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็โพสต์แล้วก็แบบว่าเหมือนเหมือนเราต้องทำงานตลอดเลยอะค่ะนั้นนาตาล บางท่ายินดีต้อนรับคุณพิมพ์ใจสู่สมุทรสาครนะคะห้องไลฟ์ของน้องส้มอนุชโพสิทธิ์ค่ะสวัสดีพี่นุชจากมาดามแต่นแสงอาทิตย์นะคะเปิดอีกเหรอเปิดก็โอเคนะมีรายได้อยู่นะคะนาตาล สวัสดีพี่วิไลวันค่ะจากพี่จันยาจ้า หิวแล้วกินข้าวเลยค่ะหิวแล้วกินข้าวเลยค่ะแม่เอ๋ส้มก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะตอนเย็นก็ เลิกงานมาก็รีบมาขายคอนเทนต์สักสองสามคลิปก่อนนะคะแล้วก็น้องภูมิจากพี่นงนุชค่ะ นครศรีธรรมราชฝนตกไหมคะ สวัสดีค่ะพี่หมูจากน้องภูมินจ้าสวัสดีพี่วันวิไลวันจากพี่กบภูสันนิสานะคะ ยังไม่กินข้าวเอาวันนี้แม่ทำห่อหมกอยู่นะคะสวัสดีเอจากพี่กัญญารัตน์จ้าน้องปูภาษาอังกฤษจ้าโอเคค่ะแม่เอ พี่เอจากมาดามแสงอาทิตย์นะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้ได้ลงแต่ภาพนิ่งอย่างเดียวนะคะไม่มีคลิปลงเลยช่วงกลางวันสวัสดีค่ะน้องกบนะคะจากแม่เอกกัลยาค่ะสวัสดีค่ะพี่กบจากน้องภูมินค่ะสวัสดีค่ะคุณน้ำตาลจากพี่กบภูสนิสส้มจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีแม่ไพวันค่ะโอเคค่ะส้มเห็นสัญลักษณ์แล้วค่ะแม่วัน มาส่งกำลังใจ อ่ะที่ไหนเนาะพี่กัญญารัตน์บุรีรัมย์เหรอคะ สวัสดีแม่ตังกวยค่ะจากพี่กัญญารัตน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ตังกวยจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีน้องได้เลยค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มีแตงโมมาด้วยค่ะ ยังไม่กินข้าวก็เลยมีแตงโมมากินนะคะ สวัสดีพ่อใหญ่สีจากพี่กัญญารัตน์ค่ะเพื่อนๆทักทายพี่วีลาด้วยนะคะแชร์แล้วน้องโซ่โอเคขอบคุณพี่ขอบคุณพ่อวิจิตรค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมูจากน้องภูมินจ้าสวัสดีพี่วันวิไลวันจากพี่กบภูสันนิสานะคะ นกสวยมากเลยนะคะนกของพี่วีระสวยมากหยุดตกแล้วค่ะ <laughs> ประมาณนั้น สวัสดีค่ะน้องส้มจากพี่นงนุชสวัสดีพี่นงนุชด้วยค่ะยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนรักจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีค่ะพี่วิไลวันจากก็เลยยังไม่ได้กินข้าวแต่ว่ามีแตงโมนะคะแตงโมหนึ่งจานปกติก็เป็นคนกินผลไม้รอบเย็นอยู่แล้วนะคะวันนี้ก็เลยได้กินแตงโมค่ะพี่น้องจากพี่วิไลวันค่ะใครเนาะใครคือพี่น้อง สวัสดีพี่นุชค่ะจากพี่จัญญานะคะสวัสดีเพื่อนหมูจาก อมพรค่ะมีแม่เอกกัลยากับมาดามแตนแสงอาทิตย์ด้วยนะคะสวัสดีครับแม่อมพรจากน้องภูมินจ้า วันนี้ส้มก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะช่วงเย็นกลับมาก็รีบถ่ายคลิปนะเลิกงานเลิกงานสี่โมงครึ่งค่ะวันนี้ไม่มีคลิปสต็อกเลยแล้วก็ช่วงกลางวันยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะ แทนที่สีขาวไหมน้องส้มใช่ค่ะแม่เอ๋ <laughs> ใช่เลยเป๊ะเลยค่ะค่ะขอบใจจ้าจากน้าน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างๆยังไงจะชวนพี่ต้นไปหาไปเยี่ยมนะคะ ส่วนใหญ่ส้มอะเวลา ยังไม่กินข้าวก็เลยมีแตงโมมากินนะคะ สวยนกสวยงามด้วยใช่ไหมคะ อ่าเป็นเป็นนกตามธรรมชาติมาท้องฟ้าแจ่มๆอะค่ะ ฝนไม่ตกก็ได้แบบว่าท้องฟ้าแจ่มๆวิวสวยๆนะคะแม่เอ๋ สมุทรสาคร กินแตงโมไปด้วยค่ะ ต้อนรับสู่สมุทรสาครค่ะ แม่เอ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมแทรกบอกได้นะคะเมื่อวานส้มว่าพัดลมเข้าไลฟ์เยอะเลยอะ เราไปเที่ยวบ้านน้องปูกันต่อนะคะ อาส้มยืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงค่ะพี่วีระ สวัสดีคุณวีระค่ะ น้ำแตงโมไหลค่ะ เพื่อนๆกินอะไรด้วยเช่นกันค่ะถ้ามีเวลาว่างเนี่ยจะรีบปลีกตัวไปหาเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่พิมพ์จากน้องภูมินค่ะสวัสดีค่ะมาดามแตนจากพี่นงนุพี่วีระนะคะจากพ่อใหญ่วิจิตรวงศาลาชค่ะเลี้ยงครับอ๋ออ่ะพี่นงนุชค่ะพี่นงนุชพาพงก็เลี้ยงนกสวยงามเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่ใส่แว่นก็กินนะคะสวัสดีค่ะน้องส้มคนสวยล้านวิวจากพี่กบภูสานิสาค่ะสวัสดีพี่กบค่ะยินดีต้อนรับพี่กบสู่สมุทรสาครจ้า วันนี้ อีกนานน้ำแห้งจะได้สูบจากบ่อใส่ไวๆนี้แหละค่ะอ๋อถ้าฝนทิ้งช่วงจะเป็นแบบนี้เนาะกำลังเก็บร้านที่ตลาดจ้าโอเคแม่วันตามสะดวกเลย เดี๋ยวเราไปทักทายจับไม้จับมือกันนะคะแล้วก็ยินดี ถ้าไม่ใส่แว่นก็ให้ดูค่ะให้ชมนะคะสวยงามมาก Love you all นะคะจากพี่วีระค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนที่แวะมาทักทายส่งกำลังใจให้ส้มค่ะมี ทานได้นะคะ จะเอาอะไรลืมละ อ๋อดินสอเขียนคิ้วสวัสดีค่ะน้องส้มจากพี่วิไล อ่าอยู่ในอยู่ในห้องนี้ไม่แน่ใจว่าพี่นุชยังอยู่ไหม พี่นุชยังอยู่ไหมคะพี่นุช หนึ่งจานยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะคะเลิกงานมาก็แบบว่ามาถ่ายคลิปก่อนนะเพราะว่าวันนี้เราไม่มีคลิปสต็อกไว้เลยเราก็มาเอ่อถ่ายคอนเทนต์นิดนึงค่ะถ่ายคอนเทนต์นิดนึงอนุมัติเลยตั้งค่าแล้วอนุมัติเลยไหมคะ สวัสดีถ้าแดดสวยเนี่ยถ้าแดดจ้าหน่อยเนี่ยเวลาถ่ายคลิปหน้าก็จะดูสว่างไบรท์มากเลยนะคะ วิวธรรมชาติใดๆท้องฟ้าอะไรก็จะแจ่มใส ยังไม่กินข้าวก็เลยมีแตงโมมากินนะคะ อยู่ค่ะอาทะเลแถวนั้นก็สวยดีนะคะสวัสดีค่ะน้องนุ้ยจากพี่ภูสนิสากบค่ะไม่ตกค่ะร้อนมากจากพี่นงนุชนครศรีธรรมราชนะค่ะพ่อใหญ่วิจิตรนะคะจากแม่ไพวันค่ะ มาท้องฟ้าแจ่มๆอะค่ะ ฝนไม่ตกก็ได้แบบว่าท้องฟ้าแจ่มๆวิวสวยๆนะคะแม่เอ๋ สมุทรสาครไปสองกระทงค่ะ <laughs> ของชอบของเขานะคะ อ่ะอยู่ในอยู่ในห้องนี้ไม่แน่ใจว่าพี่นุชยังอยู่ไหม พี่นุชยังอยู่ไหมคะพี่นุช อยู่ค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะคุณวิไลวันจากพี่นงนุชนะคะคุณแม่ตังกวยบอกว่าใช่จ้าอ่ะสามร้อยยอดอยู่ประจวบคีรีขันธ์ส้มเคยไปเที่ยวค่ะ พี่วีระผ่านเมื่อวานนะคะ อ่ะยังรออนุมัติอยู่ใช่ไหมคะพี่วีระ หรือผ่านแล้วหิวแล้วกินข้าวเลยค่ะหิวแล้วกินข้าวเลยค่ะแม่เอ๋ส้มก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะตอนเย็นก็ เลิกงานมาก็รีบมาขายคอนเทนต์สักสองสามคลิปก่อนนะคะแล้วก็จากพี่จันยาค่ะ สวัสดีน้องส้มจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีพี่วิไลวันนะคะสวัสดีค่ะภูสนิสากบนะคะจาก สวัสดีพ่อใหญ่ศรีจากพี่กัญญารัตน์ค่ะเพื่อนๆทักทายพี่วีระด้วยนะคะแชร์แล้วน้องส้มโอเคขอบคุณพี่ขอบคุณพ่อวิจิตรค่ะสวัสดีพี่เอจากมาดามแสงอาทิตย์นะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้ได้ลงแต่ภาพนิ่งอย่างเดียวนะคะไม่มีคลิปลงเลยช่วงกลางวันอัมพรจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีค่ะคุณรัฐจากพี่อัมพรนะคะสวัสดีค่ะพี่อัมพรจากพี่ภูสนิสากบนะคะเห็นคลิปแล้วยังขำ แม่เอ๋กินข้าวหรือยังคะพี่รัฐกินข้าวหรือยังจ้า หน้าตาเวลาใส่แว่นแล้วก็ แว่นเขาจะกดตรงแก้มตรงนี้พอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แตนแสงอาทิตย์จากน้องภูมินจ้า ส่วนส้มก็กินแตงโมไปด้วยค่ะพร้อมอ๋อโอเคค่ะพี่รัฐ เอาน้องปูขึ้นน้องปูขึ้นต่อส้มอยู่ค่ะ ฝนไม่ตกเลยแม่เอ๋บอกฝนไม่ตกเลย ฝนไม่ตกเลยก็ได้วิวสวยๆไงแม่เอ๋วิวสวยมากเลย